ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นรสชาติจัดจ้านแซ่บสะใจ ใส่ไข่เยิ้มๆ เพิ่มเติมความมัน รับประกันความอร่อยเพียงแตะที่ปลายลิ้น ก็เห็นสวรรค์รำไรสะใจแบบสุดๆ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ร้านนี้ของเขาดีจริงๆ ขอบอกเลย ขอบอก จบจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ตามด้วยเส้นหมี่น้ำใสลูกชิ้นปลารสชาติจัดจ้านโอชา บอกคำเดียวเลยว่า น่ากินมาก มารับประทานด้วยกันนะครับ รับรองอร่อยเลิศ